สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเซเบอร์นะครับ วันนี้นะครับผมมีเจ้าตัว Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ ตัว J Plus นะครับ Z Edition นะครับ Double Cab นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคาอยู่เพียงแค่ สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ จริงๆอาจจะถึง หกพัน กลางๆด้วยนะ อยู่ที่เครดิตของลูกค้าเลยนะครับ คันนี้นะนะครับ ได้เป็นตัวสีรถเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับ ไฟหน้าแบบไฮโดรเจนแบบนี้เลยนะครับ พร้อมไฟตัดหมอกให้หนึ่งคู่นะครับ แล้วก็กระจังหน้าสีดำนะครับ ตัดด้วยแถบโครเมียมสีเงินแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Z Edition นะโป่งใหญ่กว่าปกตินะครับ ล้อเป็นล้อกระทะนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าในตัวนะครับ นี่นะครับสติ๊กเกอร์ Z Edition อยู่ครบเลยนะครับ ไฟเบรกตัวที่สามมีให้นะครับ สติ๊กเกอร์ด้านหลังอยู่ครบเลยนะครับ มีบันไดสำหรับปีนด้านหลังได้นะครับ แม็กไลเนอร์นะครับมีรอยตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเลอะหน่อยเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานะครับ ยังไม่ได้รับการล้างนะครับ เนื่องจากว่าน้องช่างนะครับ ชงให้ไม่ทันนะ เพราะช่วงนี้รถเราเข้ามาเยอะมากนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นตัว Z Edition นะครับ โป่งเขาจะเลื่อมออกมาเห็นไหมฮะ ตรงนี้นะครับนะครับ นี่โป่งเขาจะเลื่อมออกมานะครับสำหรับสายซิ่งเลยนะครับ เพราะว่าช่วงล่างเขาจะดีมากๆนะ คันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะเดี๋ยวผมพาดูรอบคันแล้วเดี๋ยวผมจะพาดูภายในต่อนะครับ สวยมากนะครับ เดิมๆเลยนะครับ อ่ะเราดูด้านในกันครับไปด้านในนะครับแผงประตูสีดำแบบนี้เลยปกติตรงนี้จะเป็นสีเงินใช่ไหมครับ อันนี้เป็นสีดำนะครับ เพิ่มความดุดันไปนะครับ สวิตช์กระจกนะครับ แล้วก็ตัวปรับพับกระจกไฟฟ้าตรงนี้เลยนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ เดินด้วยหน้าสีขาวแบบนี้เลยนะครับพวงมาลัยไม่มีอะไรเลยนะฮะ ไม่มีมัลติฟังก์ชันอะไรทั้งสิ้นนะครับ เลขไมล์อยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนสามพันหกร้อยสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ วิทยุนะครับ แสดงผลแบบดิจิตอลนะครับ รองรับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ยู เอส บี แล้วก็ Bluetooth นะครับ แอร์แบบอนาล็อกแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ช่องชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์มาให้ด้านล่าง สอง ช่องแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกลุ่ม Eco Mode นะครับ แล้วก็ Power Mode และเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะครับ มีช่องเก็บของด้านหลังตรงกลางให้ด้วยนะครับ คอนโซลหน้าเป็นสีดำนะฮะเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ปกติจะเป็นสีเงิน ตอนนี้เป็นสีดำนะครับ เพิ่มความดุดันให้นะ ไฟเพดานนะครับ ด้านหน้ามีให้สองดวงครับ ตรงกลางอีกหนึ่งดวงแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีที่เก็บแว่นตรงนี้นะครับ ด้านหลังนะครับแผงประตูเหมือนกันเลยนะครับ มาพร้อมลำโพงให้หนึ่งดอกนะฮะ เบาะผ้าเหมือนกันเลยนะครับ เบาะตรงกลางดึงลงมาได้นะครับ นี่อึ๊บเห็นไหมครับวางแก้วได้สองใบนะครับ แล้วก็มีตัวคล้องถุงหรือกับข้าวนะกลับบ้านนะฮะ เดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องเสร็จเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องต่อนะครับสำหรับห้องเครื่องนะครับคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสี่ เลยครับ หรือ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ ของ Toyota Revo นะครับ นะครับสภาพห้องเครื่องนะครับแห้งๆเดิมๆเลยนะครับไม่มีคราบน้ำมันเยอะไม่แห้งสิ้นเลยแต่ว่าจะเลอะนิดหน่อยนะครับเพราะรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะขอให้ลูกค้าเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับผมต้องรีบถ่ายเพราะว่ามีเซลล์หลายคนนะครับต้องแยกกันถ่ายนะ นะครับสติ๊กเกอร์นะครับตามฝาตามจุดต่างๆนะครับอยู่ครบหมดเลยนะครับนี่ฮะมกอยู่ครบนะครับนี่นะครับไฟหน้านะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยแงะไม่มีรอยซ่อมในรอยทั้งสิ้นนะครับแผงจิ้งหรีดด้านหน้านะครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะครับ มีไฟนะครับมีรอยแกะมีรอยแงะเลยนะครับ น็อตตัวฝากระโปรงนะครับไม่เคยแกะนะครับนี่นะครับไม่เคยไขเลยนะครับแผงจิ้งหรีดด้านบนนะครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยหักไม่มีรอยซ่อมนะฮะ แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับน็อตฝากระโปรงครับไม่เคยแกะอะไรทั้งสิ้นเลยครับห้องเครื่องแห้งๆเลยนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดนะครับจะดูดีกว่านี้เยอะเลยนะครับ คานหน้าเดิมๆนะครับน็อตเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลย แผงกันความร้อนนะครับอยู่ครบนะฮะไม่มีรอยฉีกขาดนะครับสติกเกอร์นะครับ จากฝากระโปรงยังอยู่ครบนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ สนใจนะครับเจ้าตัว Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ J Plus นะครับ Double Cab คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ราคาเพียงแค่ สี่แสนเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์นะครับผ่อนได้ตั้งแต่ รอบผ่อนจะอยู่ประมาณ หกพัน กลางถึง ถึง เจ็ดพัน ปลายนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมเซลล์เบิร์นจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างนะครับสามารถติดต่อได้ทุกช่องทางตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กดติดตามผมอยู่แล้วหรือเข้ามาดูช่องผมใหม่นะครับผมนะครับฝากกดติดตามนะครับกดถูกใจนะครับกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปดีๆและนำรถดีๆราคาย่อมเยามานำเสนอให้กับลูกค้าเป็นทางเลือกด้วยนะครับ ผมนะครับเซเบิร์นนะครับมีคลิปให้ดูทุกวันนะครับเวลาเที่ยงตรงนะครับถ้าวันไหนไม่มีนะครับแต่ว่าวันนั้นผมไม่ว่างจริงๆนะครับติดธุระส่วนตัวจริงๆนะครับ อ่าสำหรับ คลิปนี้นะครับผมต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ารอชมได้เลยว่าผมนะครับเซเบิร์นจะเอาคะแนนมานำเสนอนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้แจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ